เขียนมุมกลับมีรังสี MB และรังสี MC เป็นแขนของมุม สังเกตตัวที่เหมือนกันก็คือตัว M กำหนดจุด M ก่อนค่ะ กำหนดจุด M เขียนรังสี MB นะคะ มีจุด M แล้ว ใช้ไม้บรรทัดกับดินสอ ลากเส้นจากจุด M ดังภาพค่ะ มี M แล้วต่อไปเขียนอะไรคะ เขียน B เขียนหัวลูกศรให้อยู่ทางตัว B ค่ะ เขียนหัวลูกศรให้อยู่ทางตัว B โจทย์บอกให้เขียนมุมกลับนะคะ มุมกลับ ที่ง่ายที่สุดก็คือเราจะเขียนเป็นมุมแหลมแล้ววงมุมกลับอีกด้านหนึ่งนะคะ ต่อไปเขียนรังสี MC จากจุด M นะคะ ใช้ไม้บรรทัดกับดินสอวางที่จุด M ค่ะ ลากเส้นดังภาพ เราจะเขียนเป็นมุมแหลมก่อนนะคะ มี M แล้วต่อไปเขียนอะไรคะ เขียน C หัวลูกศรอยู่ทางตัว C หัวลูกศรอยู่ทางตัว C ค่ะ โจทย์บอกให้เขียนมุมกลับใช่ไหมคะ ถ้าเราเขียนส่วนโค้งทางด้านในก็จะเป็นมุมแหลม ดังนั้นเราจะเขียนส่วนโค้งทางด้านนอกนะคะ ก็จะเป็นมุมกลับ มีรังสี MB และรังสี MC เป็นแขนของมุมดังภาพค่ะ ตัวที่เหมือนกันคือตัว M ใช่ไหมคะ ดังนั้นตัว M จะอยู่ตรงกลาง ในการเขียนชื่อมุมกลับ เราจะเขียนมุมคำว่ามุมกลับ กำกับไว้ด้วยนะคะ ก็จะเขียนชื่อมุมได้ว่า มุมกลับ CMB นะคะ ตัว M อยู่ตรงกลาง